สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี ดอท มีค่ะ วันนี้เป็นวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับสีมงคลวันนี้นะก็จะเป็นสีน้ำเงินสีส้มแล้วก็สีชมพูค่ะ ที่จะเสริมในเรื่องของการงานให้เรามีความราบรื่นนะคะ ไม่มีอุปสรรคใดๆ รวมถึงสามสีนี้นะจะทำให้คนรอบข้างเนี่ยให้ความเคารพให้ความเกรงอกเกรงใจเรา ส่วนในสีเหลืองแก่ค่ะ สีดำแล้วก็สีม่วงเน้นเรื่องการเงินเน้นเรื่องของโชคลาภโดยตรงเลยนะคะเครื่องประดับที่จะเป็นเครื่องประดับนำโชค เพื่อที่จะดึงดูดในเรื่องของการเงินหรือความเป็นมงคลเข้ามาหาเราวันนี้ก็จะเป็นหยก เป็นเครื่องประดับที่เป็นสีทองแล้วก็เป็นนิลนะคะ เรียกว่าเอ่อเครื่องประดับเหล่านี้จะเป็นเครื่องประดับที่เป็นมงคลให้กับเราเลยทีเดียวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ ก็จะเป็นหลวงพ่อโสธรพระศิวะแล้วก็ย่าโมนะคะ ที่ทุกท่านสามารถทำการสักการะขอพร เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับตัวเราคนที่เกิดในเดือนสิงหาคมนะคะ หรือเกิดวันนี้ ถ้าเราต้องการทำบุญเพื่อเสริมดวงวันเกิดนะคะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับผู้ประสบภัยธรรมชาตินะคะ เช่นตอนนี้มีน้ำท่วมเกิดขึ้นนะคะ เราอาจจะบริจาคทรัพย์นะคะ เพื่อช่วยเหลือคนเหล่านั้น หรืออีกเรื่องหนึ่งค่ะ ที่จะเป็นการเสริมดวงวันเกิดเรานะคะ ก็คือว่าทำบุญเกี่ยวข้องกับการศึกษาของเด็กยากจนนะคะ จะซื้อสมุดดินสออุปกรณ์การศึกษาต่างๆได้หมดเลยนะคะอันนี้จะเป็นอานิสงส์นะคะ ให้ชีวิตชีวิตเราราบรื่นนะคะ แล้วก็ถ้ามีอุปสรรคใดก็แล้ว แต่ที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรามันก็จะค่อยๆแก้ไขจะค่อยๆบรรเทาเบาบางลง รวมถึงอาจจะถึงขั้นที่ว่าอุปสรรคต่างๆเนี่ยหมดไปเลยด้วยเช่นกัน ในเรื่องของอาหารที่เราจะใส่บาตรก็ดีถวายสังฆทานหรือเลี้ยงพระก็ดีนะคะ ขอให้มีส่วนผสมที่เป็นไข่ เช่นไข่ยัดไส้ไชโป๊ผัดไข่นะคะ หรือของหวานเป็นขนมทองหยิบทองหยอดฝอยทองนะคะ บัวลอยไข่หวานอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้จะเป็นเคล็ดที่จะทำให้เราหยิบจับอะไรเนี่ยง่ายๆคล่องไม้คล่องมือด้วยเช่นกัน มาถึงเมื่อวานค่ะว่าการวางตัวเลขเป็นอย่างไรบ้างในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ แปดศูนย์เจ็ด แล้วก็ ศูนย์หนึ่ง รอบนี้นะตัวเน้นนะคะเข้ามาทั้งสองตัวเลยนะคะ ทั้งเลขเจ็ดเลขศูนย์นะคะ แล้วก็ในชุดวินเนี่ยเข้ามาหมดทั้งสามตัวบนแล้วก็สองตัวล่างนะคะ ก็คือมีทั้งเลขแปดเลขศูนย์เลขเจ็ดแล้วก็เลขศูนย์เลขหนึ่งนะคะอันนี้เรียกว่ามาครบ ส่วนในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ เก้าแปดหก แล้วก็ แปดสี่ รอบนี้นะคะ ตัวเลขที่เข้ามาเข้ามาในชุดวินค่ะ ที่ออกสองตัวบนก็คือมีเลขแปดกับเลขหกนะคะแล้วในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ สาม สี่ เจ็ด แล้วก็ เจ็ด ห้า รอบนี้นะ ตัวเลขในชุดวินค่ะ เข้ามาในสองตัวล่างนะคะ ก็คือเลขเจ็ดกับเลขห้านั่นเอง มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กัน ในช่วงเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ค่ะ ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสี่ เลขสาม เลขสอง เลขห้า เลขเจ็ด เลขแปด เน้นไปที่เลขสี่กับเลขสามนะคะ สำหรับชุดจับคู่ค่ะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก สี่เก้า ศูนย์สาม หนึ่งสาม หกสาม แล้วก็ เก้าสาม และในช่วงเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้นะคะจะเป็นเลขเก้าเลขสองเลขสามเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขห้าเน้นไปที่เลขเก้ากับเลขสองค่ะสำหรับชุดจับคู่นะ เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด สี่สอง หกสอง เจ็ดสอง แล้วก็แปดสอง มาถึงช่วงเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ค่ะชุดวินเลขที่วางไว้นะก็จะเป็นเลขเก้าเลขสามเลขห้าเลขศูนย์เลขหกเลขแปดเน้นไปที่เลขเก้ากับเลขสามสำหรับชุดจับคู่นะ เก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าเจ็ด สองสาม หนึ่งสาม สี่สาม แล้วก็เจ็ดสามอันนี้เป็นทั้งสามช่วงเวลาของวันอังคารที่สามสิบเอ็ดสิงหาเลยนะคะ อาจารย์รักอยากจะบอกทุกท่านนิดนึงว่าใกล้สิ้นเดือนแล้ววันนี้เป็นวันสิ้นเดือนนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะให้ทุกท่านจัดกระเป๋าสตางค์ให้เรียบร้อยเพื่อเราจะคอยเรียกทรัพย์เรียกโชคเรียกเงินเงินทองทองเข้ามาในกระเป๋าเพื่อต้อนรับในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันที่หนึ่งกันยานะคะจัดกระเป๋าให้เรียบร้อยเงินวางเป็นหมวดเป็นหมู่ใบเสร็จใบทวงหนี้ต่างๆเอาออกให้หมดนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะหมั่นปฏิบัติธรรมหมั่นทำบุญหมั่นให้ทานอันนี้ก็จะเป็นอานิสงส์ที่ทำให้เรามีโชคลาภอย่างต่อเนื่องได้เช่นกัน พรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี ดอท มีวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนและขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ